อ้าวนะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้กลับมากับการรีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยต้องสารภาพตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยดู gundam ซีรีส์พวก Build Fighter หรือ Build อะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอก gundam อ่ะเพราะว่าผมจะชอบสะสมหุ่นมากกว่าเคยพูดไปในหลายๆคลิปแล้วล่ะทีนี้ปัญหาก็คือว่าผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันอ่านออกเสียงว่าอะไรจริงๆนะครับชื่อแม่งอ่านโคตรยากเลย Transient อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันจะอ่านว่าอะไรแต่เจ้านี่นะครับเป็นหนึ่งในตัวโมเดลที่เรียกได้ว่าออกมาใหม่ๆอ่ะแล้วคนฮือฮากันมากนะครับคือฮือฮามากๆนะไอตัวเนี้ยของค่ายผมจำไม่ได้ JMS ป่ะน่าจะ JMS นะครับพอ JMS ทำออกมาแล้วมันทำมาดีมากนะครับต้องบอกว่าดีมากๆนะตอนที่ผมอ่านรีวิวอ่านอะไรของคนในกลุ่มเนี่ยคือมีคนบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยดีต้องซื้อต้องดีต้องควรมีนะ มันสวยหรือว่าอะไรเงี้ยก็ถ้าถามผมว่าสวยไหมโอ้โหคุณดูด้วยตาของตัวเองแล้วกันว่ามันสวยหรือเปล่านะครับเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน high grade ที่สวยมากๆสวยอันดับต้นๆเท่าที่ผมเคยต่อมาเลยนะแล้วยิ่งมันทำสีมาให้จากโรงงานอย่างเงี้ยคุณเห็นป่ะเนี่ยมันพ่นเหมือนแบบ chrome เหมือน super silver ออกมาให้จากโรงงานแล้วอ่ะโอ้โหแม่งสวยสวยจริงๆยอมรับเลยว่ามันสวยมากนะครับแต่ถ้าถามว่าขั้นตอนหรือกระบวนการต่อเนี่ยมันต่อแล้วมันดีไหมเหมือนกับไอตัว Infinite Justice ไหมผมบอกเลยว่าสู้ Infinite Justice ไม่ได้อันนั้นคือแบบต่อ Infinite Justice นี่แบบกินขาดอะ Infinite มันไม่มีโหมันไม่มีอะไรให้ติเลยอะแต่ไอตัวนี้ยังมีเจ็บนิ้วบ้างมีอะไรบ้างนะครับแต่ผมเดาว่าที่มันเจ็บนิ้วหรือว่ามีปัญหาด้านการกดเนี่ยผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเพราะไอ้ที่มันชุบสีมาให้เนี่ยแหละบางจุดที่มันชุบมาให้เนี่ยมันต้องกดเข้าไปแล้วผมสังเกตว่าไอ้ตรงไหนที่มันชุบสีมาให้แล้วไปโดนเดือยแล้วเราจะต้องเอาเดือยเข้าไปประกบเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาตรงชิ้นนั้นก็คือแบบมันจะต่อยากนั่นแหละก็อย่างที่บอกนะครับผมสันนิษฐานไว้เลยว่าแม่งเป็นเพราะไอ้นี่แน่นอนเดือยมันนะฮะแล้วตอนที่ประกอบนะครับของผมเนี่ยไอ้ตรง part ใส่ด้านในเนี่ยคุณจะเห็นเขี้ยวตรงนี้มันจะมีเขี้ยวลงมานิดนึงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดู ซูมให้ดูอย่างนี้นะครับคุณจะเห็นไอ้ตรงนี้ไหมเนี่ยมันจะมีเขี้ยวลงมาเนี่ยครับเขี้ยวนี้ แล้วก็มีฝั่งนี้ก็มีเขี้ยวใช่ไหมของผมอะไอ้ฝั่งเนี้ยเนี่ยคุณจะเห็นรอยแตกตรงนี้ป่ะเนี่ยคือรอยแตกนะของผมตรงนี้แม่งหักออกเว้ยแม่งหักออกมาจากตั้งแต่อยู่ในแผงเลยอะคือแม่งทำผมหัวร้อนน่าดูเลยนะผมก็ต้องมานั่งกาวมานั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาไอ้พวกแต่ชิ้นใสมีแค่ตรงนี้นะคือผมก็เข้าใจว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเดือยที่มันมีขนาดเล็กจริงๆอ่ะแล้วก็คือถ้ามันจะหักผมก็ไม่แปลกใจอ่ะคือมันน่าหักจริงๆแหละตั้งแต่มันอยู่ในกล่องแล้วถ้ามันหักก็คือแบบผมก็ทำใจไว้แล้วว่าอีมันต้องหักแน่ๆเลยแล้วมันก็หักจริงๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าเนื้อพลาสติกพลาสใสที่มันให้มาดีไหมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่พลาสติกใสค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ดีเป็นอันดับต้นๆของตัวโมที่ต่อมาในปีที่ผ่านมาเลยนะแล้วมันสวยจริงๆแล้วตัวนี้มันน่าแปลกใจมากไอ้ตัวเนี้ยฐานเนี่ยฐานที่มันให้มาในปกติผมจะไม่ค่อยชอบใช้นะเนี่ยไอ้ฐานอย่างเงี้ยคุณจะรู้ดีฐานที่มันแถมมาอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบใช้แต่ตัวเนี้ยโคตรดีเลยทำฐานมาโคตรดีโคตรแข็งแรงแม่งเป็นฐานที่แบบที่มันยืนได้แบบไม่สั่นไหวอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยผมลองโยกให้ดูเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหมุนเอยอะไรเอยคือแม่งแบบไม่มีปัญหาคือฐานโยกไม่มีเลยอ่ะคือฐานแม่งโคตรดีเลยดีจริงๆตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำทีนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับมาเรื่องการประกอบนิดนึงนะครับผมจะบอกว่าตรงหัวของผมเนี่ยประกอบค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเป็น part ที่มันแบบมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะนะครับแล้วไอ้ part ใสเงี้ยพอตอนประกอบอะผมก็แนะนำว่าต้องระวังนิดนึงนะ ระวังนิดนึงคือถ้าหากว่าคุณประกอบไปแล้วแบบกดไม่ดีอ่ะไอ้ part ใสเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะไอ้ตรงข้างๆเงี้ยเนี่ยมันจะใส่ยากมากเพราะว่ามันพ่นสีมาแล้วเดี๋ยวเห็นปะวะไม่เห็นให้ดูไงดี นี่เห็น คุณเห็นไอ้ part ใสตรงนี้ปะเนี่ย part ใสสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดู นี่นะครับตรงหัวมันจะมี part ใสสีฟ้าอย่างนี้อยู่เห็นไหมเห็นไกลๆเนาะซูมหน่อย ถือให้ดูเลยอ่ะเนี่ยให้ดูเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้มันจะมี part ใสสีฟ้าๆอยู่ ที่หัวมันเนี่ย โฟกัสดิ เนี่ยนะครับไอ้ part ชิ้นนี้ถ้าคุณใส่ไม่ดีอ่ะคือไอ้ part เนี้ยถ้าหากว่าคุณใส่ไม่ดีอ่ะมันอาจจะแตกหักได้เลยนะอันนี้ก็แนะนำว่าให้ระวังนิดนึงนะครับเวลาต่อหัวเพราะว่ามันทำสีมาแล้วพอมันทำสีมาให้จากโรงงานเนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียไปในตัวนะครับข้อดีก็คือมันสวยแหละคุณไม่ต้องมานั่งทำสีเองหรือว่าอะไรเองนะครับแต่ข้อเสียเลยก็คือเนี่ยพอมันเป็น part ที่มันจะต้องมาเจอกับการประกบหรืออะไรที่มันจะต้องการความสนิทมากๆเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับมันจะมีปัญหาตรงนั้นจริงๆก็คือแบบมันจะใส่ยากอะ่ะแล้วพอคุณยิ่งกดออกแรงเงี้ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่มันจะแตกหักง่ายด้วยแล้วยิ่งเป็น part ใส่อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับค่อนข้างเสี่ยงจริงๆก็แนะนำว่าให้ระวังเวลาต่อนะครับถัดมาที่ส่วนแขนนะครับถามว่ามีปัญหาอะไรไหมส่วนแขนเนี่ยผมไม่มีปัญหากับการประกบนะครับแต่จะมีปัญหาตอนที่เอาแขนเข้าไปต่อกับไอชิ้นตัวเนี่ยนะครับเนี่ยแขนเข้าไปประกบกับชิ้นตัวนี่นะครับสองข้างเลยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ PC มันแข็งมากนะครับมันให้เป็นแผง PC มานะไอ PC ที่มันให้มาเนี่ยค่อนข้างมีความแข็งมากๆตอนยัดเข้าไปอ่ะแม่งยัดโคตรยากเลยของผมอ่ะแต่มันก็เป็นข้อดีไปด้วยในตัวก็คือทำให้ตัวเนี้ยมันมีความฝืดค่อนข้างมากนะครับก็ทำให้มันจัดท่าที่มันเล่นท่ายากๆได้นะฮะแต่ว่าผมบอกเลยว่าคนที่ซื้อมาส่วนมากก็คือท่านี้แหละมันเป็นท่าที่แบบสวยที่สุดแล้วเท่าที่ผมชอบนะเท่าที่ผมดูมาก็ส่วนมากจะจัดกันท่านี้แหละก็มันเป็นท่าที่สวยอ่ะ นะฮะถัดมาตรงลำตัวนะครับถามตรงลำตัวนี้เคยพูดไปแล้วนะครับว่าตรงลำตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่มีปัญหากับการต่อแต่ว่าจะมีปัญหากับไอชิ้น part ใสที่มันหักนะครับอยู่ตรงนี้หัก ก็ตอนที่มันหักเนี่ยมันทำผมอารมณ์เสียเหมือนกันนะตอนนั้นคือ fail เลยแบบเฮ้ยไม่อยากต่อคือจะต่อดีไหมหรือว่าจะยังไงก็สุดท้ายก็อ่ะตัดสินใจกาวมันเอาแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับตรงแขนนี่คุณเห็นเหมือนกันวะนี่มันก็จะมี part ใสสีฟ้านี่ให้ดูนี่เห็นไหมนี่นะที่มันจะต้องกดเข้าไปตรงแขนนะครับ ปัญหาที่จะตามมาเลยอย่างที่บอกเหมือนกับตรงหัวเลยเป็นปัญหาเดียวกันก็คือว่าพอมันต้องใส่ไปที่แขนมันอย่างเงี้ยแล้วแขนมันอะทำสีมาแล้วนะครับแล้วมันทำมาค่อนข้างหนาด้วยหนามากๆเลยผมพูดตรงๆว่าเป็นตัวที่ทำสีพ่นออกมาแล้วหนามากๆนะครับแล้วพอกดเข้าไปมันกดยากมากเสียวแตกมากๆเลยเนี้ยก็ระวังนะครับเวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยหลายจุดเลยแหละผมกลัวว่ามันจะแตกหักมากๆเลยเวลาประกอบอะก็แนะนำให้คุณระวังแล้วกันนะไอ้พวก part ใสที่มันประกบเนี่ยตรงแขนตรงขาอย่างเงี้ยเนี่ยตรงขาที่คุณเห็นเนี่ยนี่ก็ด้วยนะก็เสียวแตกเหมือนกันนะครับระวัง นะฮะแต่ข้อดีของมันก็คือพอมันเป็น part ใสที่ต้องประกบอย่างเงี้ยส่วนมากอะถ้าหากว่าใครที่ซื้อบันไดมาหรือว่าโมจีนตัวอื่นมาแล้วมันมี part อย่างเงี้ยอย่างไอ้พวก Double O หรือว่า Double O Quanta Double O Laser Exia อะไรเงี้ยที่มันจะต้องมี part ใสประกบอย่างเงี้ยนะครับคุณจะรู้ว่ามันไม่ค่อยแน่นนะฮะถ้าเป็นโมจีนเนี่ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเผลอๆหายบางตัว แต่พอมันทำสีมาแล้วก็เป็นข้อดีก็คือมันแน่นมันแน่นแน่ๆแต่ข้อเสียก็คือคุณผมแนะนำให้คุณระวังเวลาต่อก็คือระวังมันแตกมันหักแล้วกันนะถ้ากดแล้วคุณรู้สึกว่ามันผิดองศาเงี้ยก็อย่าพยายามฝืนกดมันลงไปอ่ะคือถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยต่อแล้วแบบองศานี้มันไม่ได้ว่ะองศานี้แม่งผิดว่ะก็แนะนำให้แกะออกมาก่อนแล้วก็หันด้านให้มันถูกหรือว่าหันแบบหันองศาให้มันถูกให้มันลงตรงๆอ่ะให้มันลงไปแบบตรงล็อกมันแล้วก็ค่อยกดทีเดียวนะครับอย่าไปฝืนกดมันจนมันแตกอ่ะระวังแล้วกันอันเนี้ยแนะนำนะครับระวังจริงๆน่ากลัวเป็นจุดเดียวที่ควรน่ากลัวเลยส่วนข้อต่อตรงอื่นๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกส่วนแข็งแรงหมดเลยยิ่งตรงส่วนดาบนี่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆและไอ้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นี่คุณเห็นไหมว่าตรงนี้พอมันทำสีมาแล้วอ่ะ นี่เห็นไหมตรงต่อคือดาบตัวเนี้ยใช้คำว่าดาบต้องใช้คำว่า เขาเรียกอะไรทวนเหรอหอกอะหอกของมันเนี่ยด้วยความที่ว่าหอกของมันอ่ะมันเป็น2ชิ้นต่อกันนะครับมีชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นหน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะประกบเข้าไปสนิทกันอย่างนี้นี่มันไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยมันควรจะประกบเข้าไปสนิทกันไม่มีแกปช่องว่างอันนี้นะครับแต่พอมันทำสีมาให้แล้วอ่ะคุณจะเห็นว่ามันประกบเข้าไปยากมากถ้าใครที่ซื้อมาแล้วอ่ะจะรู้มากนะฮะว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งประกบเข้าไปยากมากแล้วยิ่งดันก็ยิ่งเสียวหักอันนี้แนะนำให้ระวังนะครับถ้าหากว่าคุณจะประกบเข้าไปแน่นๆอย่างเงี้ยแนะนำให้ขูดสีออกนิดนึงนะครับขูดชั้นสีออกแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปมันก็จะแน่นได้เหมือนกันนะครับตัวนี้มันหล่อพลาสติกมาค่อนข้างดีอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นอ่ะคุณขัดสีออกมันก็ไม่ได้ทำให้มันหลวมหรอกเชื่อผมดิ มันก็จะแน่นแน่นอนยังไงมันก็แน่นนะครับปัญหาตรงนี้ก็ระวังนิดนึงข้อมือตัวนี้ค่อนข้างหลวมนะอันเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าถามผมว่ามันเป็นทั้งสองข้างไหมมันไม่เป็นเว้ยมันเป็นแค่ข้างเดียวมันเป็นแค่ข้างฝั่งเนี้ยเขาเรียกอะไรข้างขวาปะถ้าหันหน้าไปทางเดียวกันมันจะเป็นข้างขวานะครับข้างขวาของตัวโมเดลนะฮะข้างขวาของตัวโมเดลจะมีปัญหาข้อมือหลวมแต่ข้างซ้ายอ่ะคุณจะสังเกตข้างซ้ายมันประกบไม่สนิทนะเว้ย ผมประกบไม่สนิทนะนี่มีรอยอยู่เห็นปะนี่มีช่องแกปช่องว่างนี่ส่วนข้างขวาประกบสนิทดีแต่กลายเป็นว่าข้างขวาที่ประกบสนิทข้อมือหลวมข้างซ้ายที่ประกบไม่สนิทข้อมือโคตรแน่นเลย อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหมเดี๋ยวลองมาใครต่อแล้วก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นแค่ที่ผมหรือว่าคนอื่นก็เป็นวะ <laughs> อันนี้งงนะครับ อ่ะผมมาพูดถึงเรื่อง backpack นิดนึงแล้วกันนะครับตอนประกบเข้าไปของ backpack เนี่ยอันนี้อยากให้ระวังกันตรงเดือย backpack เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะมีเดือย backpack ตอนต่อเข้าไปกับตัวลำตัวมันจะเป็นเดือยแบบคู่นะครับเสียบเข้าไปเดือยประมาณ3มิลโง่ๆนี่แหละแต่ข้ ควรระวังเลยก็คือว่ามันทำสีมาแล้ว ใช่ มันทำสีมาคือสีเหมือนมันพ่นไปโดนทั้งตัวเดือยของไอ้ตัวนี้ แล้วก็พ่นด้านหลังของตัวที่มันตัวส่วนลำตัวด้วยกลายเป็นว่าสีอ่ะที่มันจะเข้าไปประกบกันอ่ะมันมีความแน่นแบบคูณ2เลยอ่ะคือแบบไอ้นี่ก็มีสีไอ้ตัวฝั่งนี้ก็มีสีพอประกบกันเข้าไปโอ้โหแม่งเสียบโคตรยาก ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วอ่ะถ้าหากว่าคุณลืมใส่อะไรขึ้นมานะ ถอดยากแน่นอนอ่ะตัวนี้แต่โชคดีที่ว่ามันเป็น backpack ที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มันก็มีแค่ไอ้เนี่ย1อัน2อัน3อันเข้าไปอย่างนี้ มันก็เลยไม่จำเป็นต้องถอดอะไรมากนะครับ แต่เวลาใส่เข้าไปก็แนะนำว่าถ้าหากว่ามีวัสลีนหรือว่ามีสารหล่อลื่นอะไรก็แนะนำว่าให้ใส่เข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตเผื่อคุณอยากถอดมารื้อทำสีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้ของที่แถมมาในกล่องก็จะเห็นว่ามันมีตัว water decal มาให้ด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะสังเกตแล้วว่าไอ้ตัว water decal ที่มันให้มาเนี่ยไม่ใช่ water decal ที่ออกแบบมาสำหรับมันโดยเฉพาะนะครับ มันเป็นเหมือน water decal ที่แบบเขาเอาอะไรก็ไม่รู้มายัดยัดยัดอ่ะ คือมันไม่ได้มีแบบ decal ที่แบบเข้ารูปเข้าร่องหรือว่าเข้ามุมเข้าเหลี่ยมได้พอดีกับมันนะครับ ส่วนมากจะเป็น water decal แบบว่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรแบบว่าทั่วไปที่โมทั่วไปเขาใช้กันได้อะเนี่ยคุณจะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมก็คือมันเป็น water decal ที่แบบ universal มากๆนะครับ คือมันไม่ได้ออกมาเฉพาะสำหรับมันอ่ะ ก็ข้อดีก็คือมันเอาไปใช้กับตัวอื่นได้แล้วมั้ง แต่ข้อเสียก็คือว่ามันพอมันไม่ได้เข้ารูปคุณก็จะพอติดไปมันก็รู้สึกค้านตานิดนึงอะนะ ถ้าถามผมว่าผมชอบไหมผมก็ ติดก็ได้ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่ติดดีกว่า <laughs> ไม่ติดน่าจะสวยกว่านะครับประมาณนั้นนะ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบอันนี้เป็นเรื่องรสนิยมนะครับ ผมก็พูดมากไม่ได้นะฮะเรื่องนี้ แล้วแต่คนว่าคุณจะชอบไม่ชอบมันยังไงนะฮะ อ่ะหลักๆคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวผมไม่รู้มันอ่านชื่อว่าอะไรนะครับ บอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว แต่ผมจะขอเรียกมันว่าTranscend แล้วกันนะ ผมพยายามจะอ่านออกเสียงมันอ่านยากมากเลย <laughs> gundam เดี๋ยวนี้คือแบบอ่านชื่อโคตรยากนะฮะอ่ะจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Transcend Gundam นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ